แตงกวา ลูกผสมลูกเขาจะมีให้เก็บทุกวันเลย เพราะว่าดูสิ ลูกเขาเนี่ยก็จะมีแต่เกสรตัวเมียกันทั้งนั้นเลยนะคะเขาก็มีเริ่มดอกออกมาเรื่อยๆตอนนี้ก็อายุได้28 วันตั้งแต่วันที่ลงกล่องนะคะ ดู ต้นเดียว นี่ ดอก ทั้งดอกทั้งผลน่ะติดเต็มเลย ขนาดโดนฝนทุกวันเลยเนาะตอนแรกก็นึกว่าจะไม่รอดเหมือนกันนะ
ใช่
แบบว่าตั้งแต่ลงก็โดนฝนพอมีลูก มีดอกออกมาก็ยังโดนฝนอีก
เพราะว่าช่วงนี้ฝนหนักมากเลย
ใช่เพราะว่าหน้าฝนเนาะ แต่ว่าเราก็สามารถปลูกได้นะพี่ถ้าใครสนใจก็ สามารถเอาไปปลูกได้เนี่ย มีหนอนกินด้วยเนาะแต่ไม่เป็นไรก็ให้เขากินบ้าง
อืม
เพราะว่าลูกเขาเยอะอยู่แล้ว
ใช่
นี่ดูฝั่งนี้ มีสองลูกเลยนี่ เราจะเก็บเลยนะคะไม่เอาไว้ให้มันใหญ่เพราะว่า มันจะไม่อร่อย นี่ ลูกเล็กๆดอก เยอะมาก เดี๋ยวเราจะเก็บแถวนี้ดูสิถ้าเกิดว่าเขาคานเครือออกแบบนี้นะเราก็เช้าเช้ามาเราก็พันเขาหน่อยให้เขาขึ้นแบบ ได้สูงอ่ะ
ใช่
แล้วก็เราจะได้แบบว่าไม่แบบว่ารกเนาะ เนี่ยเขาก็จะคานแบบว่า
เขาจะไม่เลื้อยลงพื้นไง
ใช่ นี่เวลาเราเก็บมันก็จะง่ายไงนี่ลูกเขาก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่เห็นไหม เราก็ตัดเลย หรือจะเด็ดก็ได้นะคะ มันก็มีแบบบ้างแหละเพราะว่าบางทีต้นเขาก็ไม่แข็งแรงเขาก็จะต้นเล็กเขาลงเราลงพร้อมกันแหละเนี่ยเห็นไหมบางต้นมันก็จะใหญ่ บางทีต้นมันเล็กน้ำเขาก็จะไม่ลด ถ้าต้นเขาใหญ่น้ำเขาก็จะลดเร็วนะคะนี่ ตัวนี้ต้องเติมน้ำปุ๋ยแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรากินให้ดูดีกว่า นะลูกมันสวยนะ นี่ดู
ไม่แก่นะคะ
หวาน
อืม
เหมือนในดินทุกอย่างเลย
ค่ะ
แล้วก็ ดีที่แบบว่าเราไม่ได้รดน้ำไม่ต้องมาถอนหญ้าไม่ต้องมาพรวนดิน
ใช่
ก็ คือหย่อนไว้แล้วก็ทิ้งไว้เลยไม่ได้ทำอะไร25 วันเราก็เริ่มมาเก็บกินได้แล้วนะ ลูกเขาออกแล้วนะคะ
อืม เนี่ย
เนี่ยค่ะ
ลูกกระดกมาก
นะ เราก็จะเก็บเลยค่ะ เนี่ย เอาไว้อีกพรุ่งนี้หรือมื้อรืน ก็เก็บได้แล้วนะคะ ดูกี่ลูกอ่ะ1 2 3 4 5 6 7ลูกที่ใหญ่7 ลูกแล้วก็ลูกเล็กๆอีกดูพี่เนี่ย8 9 10อู้เยอะมากนี่เห็นไหม เราจะเลือกเอาดีกว่าเนาะ นี่ นี่
อันนี้ก็เก็บด้วย
ไหน เก็บเลยเหรอ
เก็บไปเลยใช่
เก็บเลยเนาะ
นี่ก็เก็บเลยนะคะ
อันนี้แถวหนึ่งนะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็เก็บไปแล้วนะ เพราะว่าลูกค้าเขามาซื้อที่สวนนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ด้วย
นี่แถวเดียวนะคะพี่
ค่ะ
แล้วก็มีอีกแต่เราเก็บยังไม่หมด นี่ ดู
มองไม่เห็นในใบเยอะมาก
ใบเขาเยอะลูกก็เยอะ เราเก็บได้วันละตะกร้าเลยนะเก็บทุกวันน่ะมีทุกวันน่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เห็นไหม
นี่นี่นี่
เหมาะสำหรับคนที่ปลูกกิน
นี่นี่
เหลือกินก็
ขายนะ
ขายนะคะนี่ เห็นไหมลูกสวยดี ดกทุกสายพันธุ์อ่ะที่เราปลูกอ่ะ แต่ว่าก็แนะนำให้เป็นแตงลูกผสมนะพี่เพราะว่าเขาจะ
ก็จะผสมกันเอง
ใช่เราไม่ต้องไปผสมเกสรให้เขา ลูกเขาก็จะอุดมสมบูรณ์ด้วย
นี่ค่ะ นี่
นี่นะคะอู้เต็มตะกร้า
โอ้เยอะมากค่ะ
อู้
ตะกร้าแล้วก็ใบใหญ่มาก
เต็มเลย นี่ดูต้นนี้1 2 3 4 5 6 7นี่ ลูกเล็กๆอีกนี่นี่นี่เห็นไหม ลูกเขาไม่ได้ร่วงเลยนะพี่เห็นไหมนี่ยังเขียวสวยอยู่เลย เขาติดทุกลูกเขาติดทุกดอกอ่ะ นี่เต็มเลย แค่วันละตะกร้านี้ก็พอแล้วเนาะ ถ้าสำหรับคนปลูกกิน แต่ว่าถ้าเราจะแบบปลูกขายเราก็ต้องปลูกเยอะๆการดูแลก็ไม่ยากนะ เดือนหนึ่งค่อยมาเติมน้ำ หลังจากนั้นพอเขามีลูกแล้วเราก็ค่อยมาเติมปุ๋ยนะคะ
ใช่
ง่ายๆเองถ้า พี่น้องสนใจ อยากปลูกเหมือนเรา ก็ปลูกได้เลยค่ะ ง่ายๆ